ต้องขออภัยชาวมุสลิมนะครับ แต่พวกคุณจะว่าพระเยซูเป็นมุสลิมไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณจะศรัทธาพระเยซูได้แต่คุณต้องออกจากอิสลามก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนนั้นผมขอท้าทาย ให้คุณพิสูจน์ว่า สิ่งที่คุณได้ยินในวิดีโอนี้ไม่จริง เอาเลยครับ 50 คนหรือกี่พันคนก็ได้ ลองพิสูจน์ว่าผมผิดสิครับ คือพระเยซูไม่เข้ากับศาสนาของคุณเลย จะให้พระเยซูเข้ากับศาสนาอิสลามก็เหมือนกับพยายามที่จะให้วิทยาศาสตร์หรือตรรกะหรือจริยธรรมพื้นฐานสอดคล้องกับศาสนาอิสลาม แกล้งทำได้แต่ไม่สำเร็จหรอก ถ้วยใบนี้เก็บดาวได้ไหม เอาดวงอาทิตย์มาเก็บไว้ในถังขยะได้ไหม ผมควรบอกว่าส่วนหนึ่งของผมชอบมากที่ว่าคุณต้องการให้พระเยซูอยู่ข้างพวกคุณ ทุกๆคนต้องการให้พระเยซูอยู่ข้างพวกเขา ซึ่งเป็นคำชมเชยที่ยิ่งใหญ่สำหรับพระเยซู เพราะนอกจากพวกคุณแล้วมีใครเหรือที่ต้องการให้มูฮัมหมัดอยู่ข้างพวกเขา ผมในฐานะตัวแทนคริสเตียนทุกคนทุกแห่ง ขอขอบคุณมุสลิมที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่คริสเตียนที่สรรเสริญพระเยซู เราน่าจะยินดีที่จะตอบแทน แต่เราทำไม่ได้ ก็เพราะมูฮัมหมัด สำหรับคุณที่ไม่ใช่มุสลิมที่กำลังรับชม เนื่องจากที่คุณคลิกวิดีโอนี้ คงจะพูดได้ว่าคุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ และถ้าคุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ คุณก็คงเคยได้ยินว่าพระเยซูเป็นมุสลิม อย่างที่คุณสนีโกนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์พระเยซูผู้มีชื่อเสียงระดับโลกกล่าวไว้ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นมุสลิม และคำพยานอันเชี่ยวชาญของคุณสนีโกก็สะท้อนโดยนักดาวะทั้งหลายที่ประกาศว่า พระเยซูทรงเป็นมุสลิมขอสันติจงมีแด่ท่าน พระเยซูเป็นมุสลิม ผมรู้สึกใกล้ชิดกับคำสอนของศาสดาพระเยซูเมื่อผมเป็นมุสลิมมากกว่าตอนที่ผมเป็นคริสเตียน พระเยซูเป็นมุสลิม พระเยซูเป็นมุสลิมและเคารพสักการะอัลเลาะห์ไม่ใช่ตัวท่านเอง และอย่าลืมข้อคิดจากคาวบอยมุสลิม พระเยซูเป็นมุสลิมไม่ใช่พระเจ้าชาวยิว แต่เพื่อนมุสลิมของเรามีหลักฐานอะไรว่า พระเยซูเป็นมุสลิม อย่างแน่นอน ไม่มีเลย งั้นหากไม่มีหลักฐานแน่ชัดเลยว่า พระเยซูเป็นมุสลิม และหากหลักฐานทั้งหมดที่เรามีบ่งบอกเราอย่างแน่นอนว่าท่านไม่ใช่มุสลิม เหตุใดชาวมุสลิมจึงหมกมุ่นอยู่กับการกล่าวอ้างพระเยซูเป็นมุสลิม เพราะมูฮัมหมัดกล่าวว่าพระเยซูเป็นมุสลิม มูฮัมหมัดยังกล่าวอีกว่าซุนกออรไนหรืออเล็กซานเดอร์มหาราช เป็นมุสลิมผู้ศรัทธา ซึ่งเขาเดินทางไปทางทิศตะวันตกถึงดินแดนที่ดวงอาทิตย์ตก และเขาพบดวงอาทิตย์ตกลงในน้ำขุ่นดำ มูฮัมหมัดกล่าวว่าดวงดาวเป็นขีปนาวุธที่อัลลอฮ์ใช้ยิงปีศาจ เขาบอกว่าน้ำอสุจิก่อตัวขึ้นระหว่างกระดูกสันหลังและกระดูกซี่โครง เขาบอกว่าไม่มีสิ่งใดทำให้น้ำไม่บริสุทธิ์ได้ เขาบอกว่าอาดัมสูง 90 ฟุต เขาบอกว่าชาวยิวเรียกเอสราเป็นบุตรของพระเจ้า เขาบอกว่ามาริมารดาของพระเยซู และมิเรียมน้องสาวของอาโรนและโมเสสเป็นคนคนเดียวกันแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่ห่างไกลกันหลายศตวรรษ เขาบอกว่าชัยฏอนปัสสาวะใส่หูคน และชอบอยู่ในจมูกคน แล้วปล่อยลมเพื่อไม่ได้ยินเสียงเรียกละหมาด ทำไมเราถึงเชื่อทุกสิ่งที่มูฮัมหมัดพูด เว้นแต่เขาจะสอนวิธีชักจูงผู้คนให้เชื่อสิ่งที่ตนพูด ไม่ว่ามันจะบ้าแค่ไหนก็ตาม เพราะเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น มูฮัมหมัดเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้น้อยที่สุด ในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ทำไมเหรอ เพราะเขาเป็นโจรปล้นขบวนอูฐ และผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เขาที่เขาเป็นโจรปล้นขบวนอูฐ ผมกำลังดึงความสนใจไปที่ข้อเท็จจริงที่ว่าเขามีจิตใจเหมือนโจรปล้นขบวนอูฐ คือเมื่อเห็นสิ่งที่ตนชอบและก็จะเอา แม้ว่าจะไม่ใช่ของเขาก็ตาม นั่นคือสิ่งที่มูฮัมหมัดทำในชีวิต และเป็นสิ่งที่เขาทำในศาสนา อูฐเหล่านั้นขนส่งอินทผลัมอยู่ ฉันชอบอินทผลัม ฉันก็จะเอาอินทผลัม และมันก็จะเป็นของฉัน ศาสนาคริสต์มีพระเยซู ฉันชอบพระเยซู ฉันจะเอาท่าน ทำให้ท่านเป็นส่วนหนึ่งของศาสนาของฉัน และเมื่อมูฮัมหมัดตัดสินใจปล้นศาสนา ผู้ติดตามของเขาก็ร่วมปล้นโดยการบิดเบือนพระคัมภีร์และกระทำการเข้าใจผิดครั้งแล้วครั้งเล่า ฟังคุณเอ็ดดี้จากเดอะดีนโชว์ที่เลียนแบบศาสดาของเขา โดยการปล้นศาสนาคริสต์ พระเยซูทรงอดอาหารเหมือนที่ชาวมุสลิมอดในช่วงรอมฎอน พระเยซูทรงเป็นมุสลิม พระเยซูทรงอดอาหารเหมือนที่มุสลิมอดในช่วงรอมฎอนเหรอ ชาวมุสลิมถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอย่างไรนะ เขากินอาหารจนอิ่มวันละ2 ครั้งและเรียกว่าเป็นการอดอาหาร ตอนนี้ผมไม่ได้เข้ามาเพื่อตัดสินอีกวัฒนธรรมหนึ่ง แต่สิ่งที่มุสลิมเรียกว่าการอดอาหารคือสิ่งที่คนทั่วโลกเรียกว่าการเลี้ยงฉลอง พระเยซูไม่ได้ฉลองเป็นเวลา 40 วัน พระองค์อดอาหารเป็นเวลา 40 วัน พระเยซูไม่ได้ถือศีลอดเหมือนชาวมุสลิมถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และพระเยซูทรงสั่งสาวกของพระองค์ว่าอย่าอดอาหารเพื่อให้คนอื่นเห็น พระองค์ทรงบอกให้สาวกของพระองค์ถือศีลอดอย่างลับๆ ชาวมุสลิมถือศีลอดอย่างลับๆหรือเปล่า ไม่ครับ มุสลิมชอบทำเป็นเรื่องใหญ่ และประกาศให้โลกรู้ว่าพวกเขากำลังอดอาหาร ถึงแม้ว่าที่จริงเขาจะกำลังเฉลิมฉลองกัน พระเยซูทรงประณามการถือศีลอดแบบอิสลาม นักดาวะจะอ้างหน้าตาเฉยได้อย่างไรว่า พระเยซูทรงอดอาหารเหมือนชาวมุสลิมอดอาหาร เพราะเขาต้องการเข้าใจอย่างไรเขาก็จะเห็นสิ่งนั้น และสิ่งที่เขาอยากเห็นก็คือแบบที่มูฮัมหมัดให้เขาเข้าใจ อีกเรื่องจากเอ็ดดี้ เพื่อนแสนดี พระเยซูทรงอธิษฐานแบบเดียวกับที่ชาวมุสลิมอธิษฐานต่อพระเจ้า เพราะพระเยซูทรงเป็นมุสลิมที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า
Wow.
พระเยซูไม่เพียงแต่ถือศีลอดแบบเดียวกับที่ชาวมุสลิมถือศีลอด แต่พระองค์ยังอธิษฐานแบบเดียวกันกับชาวมุสลิม ในยอห์นบทที่ 17 ข้อ 1 เมื่อพระเยซูตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็แหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้า และตรัสว่าข้าแต่พระบิดาถึงเวลาแล้วขอโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพื่อพระบุตรจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ นี่คือวิธีที่ชาวมุสลิมขอดูอาเหรอครับ เงยหน้าขึ้นมองสวรรค์และพูดกับบิดาในสวรรค์ ไม่ แต่ผู้ติดตามมูฮัมหมัดกลับมองเห็นสิ่งที่พวกเขาต้องการเข้าใจ และสิ่งที่พวกเขาอยากเห็นก็คือสิ่งที่มูฮัมหมัดบอกให้พวกเขาเข้าใจ มุสลิมจึงไม่อ่านยอห์นบทที่ 17 ข้อ 1 เขาชอบอ่านมัทธิวบทที่ 26 ข้อ 39 ตามที่เอ็ดดี้พูดในกราฟิกเล็กๆของเขา พระเยซูทรงสักการะอัลลอฮ์ด้วยวิธีนี้ มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 39 และนี่คือวิธีที่ชาวมุสลิมชอบอ่านมัทธิวบทที่ 26 ข้อ 39 แล้วทรงดำเนินไปอีกหน่อยหนึ่งก็ซบพระพักตร์ลงถึงดินอธิษฐานว่า นั่นคือวิธีที่ชาวมุสลิมอธิษฐาน พระเยซูคงจะเป็นมุสลิมแน่ๆ โอ้เดี๋ยวก่อน เราน่าจะอ่านข้อนี้ให้จบนะครับ แล้วทรงดำเนินไปอีกหน่อยหนึ่งก็ซบพระพักตร์ลงถึงดินอธิษฐานว่า โอพระบิดาของข้าพระองค์ถ้าเป็นได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิดแต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ พระบิดาของข้าพระองค์เหรอพระเยซูเป็นบุตรของอัลลอฮ์เหรออัลลอฮ์คือพระบิดาเหรอผมสงสัยว่าอัลกุรอานกล่าวอะไรเกี่ยวกับการเรียกอัลลอฮ์เป็นบิดา เห็นแล้วครับซูเราะห์ 19 อายะห์ 88 ถึง 93 และพวกเขากล่าวว่าพระผู้ทรงกรุณาปราณีทรงตั้งพระบุตรขึ้นเพื่อพระองค์ แน่นอนที่สุดพวกเจ้าได้นำมาซึ่งสิ่งร้ายแรงยิ่งใหญ่ ชั้นฟ้าทั้งหลายแทบจะพังทลายลงมาและแผ่นดินก็แทบจะถล่มลึกลงไปและขุนเขาทั้งหลายก็แทบจะยุบทลายลงมาเป็นเสี่ยงๆที่พวกเขาอ้างพระบุตรแก่พระผู้ทรงกรุณาปราณีและไม่เป็นการบังควรแก่พระผู้ทรงกรุณาปราณีที่พระองค์จะทรงตั้งพระบุตรขึ้น ไม่มีผู้ใดในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเว้นแต่เขาจะมายังพระผู้ทรงกรุณาปราณีในฐานะบ่าวคนหนึ่ง เมื่อมีคนบอกว่าอัลลอฮ์มีบุตร บอกว่าอัลลอฮ์ทรงเป็นบิดา ชั้นฟ้าทั้งหลายแทบจะพังทลายลง ทำไม เพราะมันเป็นบาปชิริก การมีภาคีกับอัลลอฮ์ ชิริก เป็นบาปที่เลวร้ายที่สุดในศาสนาอิสลาม ซูเราะห์ 4 อายะห์ที่ 48 แท้จริงอัลลอฮ์จะไม่ทรงอภัยโทษให้แก่การที่สิ่งหนึ่งจะถูกให้มีภาคีขึ้นแก่พระองค์ และพระองค์ทรงอภัยให้แก่สิ่งอื่นจากนั้นสำหรับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และผู้ใดให้มีภาคีขึ้นแก่อัลลอฮ์แล้วแน่นอนเขาก็ได้อุปโลบาปกรรมอันใหญ่หลวงขึ้น อัลลอฮ์สามารถให้อภัยสิ่งอื่นได้ แต่พระองค์ไม่สามารถให้อภัยการมีภาคีกับพระองค์ได้ พระองค์ไม่อาจยกโทษได้ถ้าเราเรียกใครสักคนว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า คือว่าเนื่องจากชาวมุสลิมเชื่อในหลักคำสอนที่เรียกว่าอิสมา คืออัลลอฮ์ทรงปกป้องบรรดาศาสดาจากบาปใหญ่ และความผิดพลาดในการสื่อสารคำสอนของพระเจ้า แน่นอนที่สุดว่า หากพระองค์เป็นมุสลิม พระเยซูคงไม่สามารถทำบาปที่เลวร้ายที่สุดได้ใช่ไหมครับ และคนรอบข้างพระเยซูคงไม่เข้าใจว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า เพราะพระองค์คงไม่ได้ทำให้พวกเขาเข้าใจแบบนั้น ใช่ไหมครับ และไม่มีทางที่พระเจ้าและเหล่าทูตสวรรค์และผู้เผยพระวจนะจะระบุว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจึงรู้อย่างแน่นอนว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะไม่พบ หากพระเยซูเป็นศาสดามุสลิม